สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นอนุบาล 2 เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆชูนิ้วชี้ขึ้นมา1นิ้วค่ะ แล้ววางนิ้วชี้ ใต้มอม้า แบบนี้นะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ มออะมะ รออะระ มะระ กออะกะ ทออะทะ กะทะ ชออะชะ นออะนะ ชะนะ กออากา มออามา กามา รออารา ชออาชา ราชา มออามา หออาหา มาหา ปออิปิ ตออิติ ปิติ วออิวิ ชออาชา วิชา มออะมะ ลออิลิ มะลิ กออากา กออีกี กากี มออีมี นออานา มีนา ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี พออาพา ยออุยุ พายุ ปออุปุ ปออะปะ ปุปะ ออาอา ยออุยุ อายุ ดออูดู ปออูปู ดูปู รออูรู หออูหู รูหู กออูกู ลออูลู กูลู นอไอใน จอไอใจ ในใจ สอไอใส ดออีดี ใสดี มออีมี จอไอใจ มีใจ กอเอเก รอเอเร เกเร วอเอเว ลออาลา เวลา วอเอเว หออาหา เวหา มอโอโม หอโอโห โมโห ตออาตา ตอโอโต ตาโต ซอโอโซ ซอเอเซ โซเซ ถอไอไถ นออานา ไถนา รอเอเร รอไอไร เรไร ตออะตะ บอไอใบ ตะไบ เด็กๆอย่าลืมอ่านซ้ำอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ อย่าลืมไปฝึกกันให้เยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ